เรียกฉันว่าโอ๋
อันนี้เสียงเบาไปไหมเสียงไมค์เบาไหม ถ้าเสียงไมค์บอกถ้าถ้าเกิดเสียง เอ่อเสียงเสียงเราเบาบอกนะ เพราะว่าไมค์อันนี้มัน ค่อนข้างแปลกๆ เหมือนเจ้าอารมณ์จัด กูอยากอยากเล่นแมวเลยว่ะแต่แบบ หยิบมาเนี่ยกูโดนแน่นอนเลย
I must not fall.
อยากเล่นแมวอะโทษทีนะ อยากเล่นแมวอ่ะอยากเล่นแมวโชว์อ่ะ โหเคลลินหลุดแน่เลย เสียงพี่เบาเหรอเบาใช่ไหม เบามากเลยเหรอ มันเบาแบบ เบาจริงๆใช่ไหม เสียงเบาอ่ะโอเคได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
You and me, we got this.
จัดรูนแป๊บจัดรูนแป๊บหนึ่งนะ เปล่าหยอกเล่นอ้าวอ้าวเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวนี้เราขัดหยอกแล้วนะพี่พี เดี๋ยวนี้คุณขัดหยอกแล้วนะครับ นี่ดู ชิบะยูชิบะ Yuumi เล่นแมว แต่ skin หมา เล่นแมวแต่ skin หมา คิดเอาแล้วกัน ไอเลย พันสามเอ้ยเอาจริง ซื้ออันนี้ยังทีเดียวเลยดีกว่าไหมล่ะเออ ซื้อ skin นี้ skin เดียวที่คุ้มไปเลยดีกว่าไหม เอาจริงๆไม่เอาไม่เอา เหมียวเหมียวเฉย พี่พีผม กลับมานะครับ เล่นแมวแต่จะกินหมาโหแล้วฝั่งนู้นยังหนักอ่ะ ไม่ได้เล่นแมวนาน โคตร
If I could have a moment of your time, I am looking for this here individual. Anybody seen him?
So, who wants to be my best friend? I know you're already my best friend.
ทีมเรากับเขาใครโหดกว่ากันครับ
Welcome to Summoner's Rift.
ตอนเนี้ยดูเหมือนจะเป็นทีมเขานะ แต่ทีมเรานี่ต้องประมาณ late game เลยอะ late game โคตรเลยอะ
Thirty seconds until minions spawn.
จริงๆ
Where's my fishy, fishy fish for my dishy, dishy dish?
เฮ้ยไม่ เดี๋ยว อ้าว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 ใครใครโค้ดเปล่านะ เกินไปพี่พี พี่พีอยู่ฝ่ายตรงข้าม อ่ะ
Minions have spawned.
ครับพี่พี่ กักตกอีกแล้ว กักตกอีกแล้ว คนนี้ ดักตกบ่อยเกินนะพี่พี พี่พีดักตกบ่อยเออดักตกผมบ่อยเกินอ่ะ
Retribution is at hand. Better start praying.
<laughs> เดี๋ยวนะ พี่กี้ผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะ แอมโดน แอมโดนหน่อย อืม กดหมดแล้ว กดหมดเกลี้ยงเลย อันนี้ ภูมิใจจัดอ่ะ เอ้ยมันยิ้มโยนผมเหมียวเหมียวแน่ <laughs> เขาดักตบผมคา stream วันเนี้ย เนี่ยดูดิ เขาดักตบผมทุกคน มันรู้สึกแบบปลื้มใจนะเวลาแบบว่าได้ได้จับเมนอ่ะ มันรู้สึกว่ามันแบบปลื้มปิ่มอ่ะมันมันปลื้มปิ่มทางใจนะเลย มีวอร์ดไหมเนี่ยโอเคมี
First blood.
โยนเนี่ยเขาแบบเขาก็พยายามจะสู้นะแต่คือป่าเอาไปแก๊งกันหลอดเลย ฝั่ง อุ้ยอุ้ยเวก้าล็อกดูแล้วน่ะ มันบางยังไงวะเห็นเลือดเลือดแม่งเยอะกว่าเวก้าอีกนะ
Righteous fury!
เพื่อนผมเขาบอกว่าตัวตัวใหม่มันบางบอกบางยังไงวะนั่นเลือดดูท่าเลยเยอะกว่าเวก้าอีกนะ ไม่บางเลยนะตัวใหม่นั่นน่ะ
Your turn to shine. We got the zoomies!
เว้ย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 เด็กอินเตอร์ผมก็กล้ามา ไอเด็กคนเนี้ยดักตบผมไม่เท่าไหร่ไอเหี้ยไอโยเนะแม่งเจอป่าฝั่งนู้นเนี่ยแล้วบอกฝั่งนู้นแบบเหมือนแค้นแบบตาที่แล้วอ่ะ แล้วคือมาระบายกับตาเนี้ย
I won't lose you, Book. Not after losing Master.
อุ้ยโดนด้วย แทงให้แล้ว เอ้ยอัพโอ้โหอัพผิดอีกแล้ว <laughs> อัพผิดอีกแล้ว จะอัพ W จะได้โลโลเยอะๆ ไปอัพ Q เฉยเลย แต่ไอ Q มัน slow นี่ เนี่ย แต่จริงก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละต้องอัพ E แล้วก็อัพ Q ต่อ
Did you do all day? Save my world.
อุ้ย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 เวก้ามาเวก้ามาอุ้ยตัวนี้มาด้วยโอ้โหเป็นงานจัด
If I ever lost you, Book,
ตานี้เป็นงานจัด
the fabric of the spirit realm would get all torn up.
เป็นไงครับน้อง พี
And I'd lose my best friend.
น้องพีน้องพี teleport มาแล้ว
I have the best aim in the spirit realm.
ก็โดนอยู่ดีครับน้องพี พีจะมีการซีซี อ่าเอาปากกูโดนแล้วเนี่ยปากกูโดนแล้วเนี่ย เอาสุดเลยนะเอาสุดเลยนะเนี้ย
Where's my fishy, fishy dish for my dishy, dishy, dish?
เอาสุดเลยนะครับคนนี้
Rejoice!
Today we are destroyers! <laughs>
อุ้ยโดนด้วยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โผล่ไปหนึ่งทีอะน้อง
Time to find
เป็นเด็กอินเตอร์ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บมั่ว มั่ว เอาแล้วเอาแล้ว อยู่นี้มันจะชนะอะไรได้เนี่ยโดนแก๊งยับขนาดเนี้ยทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้โดนอีกแล้ว พี่เวก้านี่เขาล็อกแม่นนะเนี่ยเอาจริงแต่ปาไม่ทันไง
Paradise!
Eyes unclouded.
อุ้ยไม่โดน <laughs> โดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยคำว่าอยู่ในทีไรแม่งเหมือนแบบ มันต้องมีคำว่าเกิดอะ แบบว่ามีคำว่าเกิดแจกอะคือมีคำว่ามะเร็งมาด้วยอะ ก็คือ อันเนี้ยพี่แกก็พยายามเต็มที่นะแต่ป่าแม่งแกงยับที่หายฝั่งโน้น
The expert huntress stalks the
Elation!
เอา แล้วพี่เวก้า
Do you want me to bag that?
ผม teleport อย่างนั้น
Now you're ready to prowl. We're killing buddies.
อุ้ยนึกว่าจะโดน
It's my
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจใจใจเย็นนะครับ จะเดือดเยอะจะเดือดเยอะจะเดือดเยอะ
I won't lose you, but not after losing Master.
เดือดกันเกินอ่ะ อุ้ยแม่นๆเลยครับพี่แอด
Light the burning heart.
หมดทุกอย่างเลย หมดทุกอย่างบอกเลยหมดทุกอย่าง
Woohoo! Now I can batter
Oh, light divine.
ไม่มีแดกแล้วสิ <laughs> พี่โยเน่ผมแบบ <laughs> เนี่ยเขาก็เคลียร์คลิปทันกับกับเด็กตบผมนะเว้ยเนี่ยเขาเขาเขา เขาก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแต่แบบว่าโดนป่าแก๊งบ่อยจัดอ่ะ เนี่ยเขาก็เคลียร์คลิปไปกับ top ฝั่งนู้นอ่ะ แค่โดนป่าแก๊งไปหน่อย
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. You have been slain.
เมื่อกี้ผมแหลก ไอ้ที่ผาย
Shut down.
เมื่อกี้อยู่กระตุก
Ally has been slain.
แล้วคือ ผมจะออกมารับ skill แต่เมื่อกี้ผมรับรับรับน่าน่าจะรับ รับ skill แอด
An enemy has been slain.
ทันอยู่แต่แบบว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันกระตุกมันอยู่กระตุกเฉยเลย เฮ้ย งงเลยอันนี้เมื่อกี้นี่งงจริง กระตุกเฉยเลยงง อืมเมื่อกี้นี้ออกรับ skill แทน carry นะแต่แบบ
Where's my fishy, fishy fish and my dishy, dishy, dish?
กระตุก อ่ะ มันกระตุกกันน้อง เอ้ย
An enemy has been slain.
เอ้ยทำไมกูโดนล่ะ อะไรแล้วอะไรแล้ว
You have been slain.
<laughs> carry ไม่เอาเอาแมวแล้วเนี่ย carry ผมรอดไอ้น้องเอ้ย
An ally has been slain.
แล้วแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไอทีเนี่ย item ชิ้นเนี้ยเนี่ย ดีอะ carry รอด
An enemy has been slain. Your inhibitor has been destroyed.
เมื่อกี้เห็นกินแฟดหรือเปล่านะ ดูไม่ทันฮะเมื่อกี้นี้ ทีผมแม่งเอากันแล้วอะ
You have been slain.
โอ้ยออกมาไม่ทันขอโทษแอด
Enemy killing spree.
ออกมาไม่ทันออกมารับไม่ทัน เล่นด้วยได้ประจำ ดูก่อนดีกว่านะครับพี่เจ ดูผมก่อน บอกว่า
Forged for reclamation.
ถ้ากูชนะตาเนี้ยพี่เจ
Elation!
ถ้ากูชนะตานี้กูจะซื้อ skin แมว ไอ้ battle pass อะ ไปถึงซื้อ battle pass อะเพื่อเอา skin แมวอะ เออ get ปะ โอ้ยชนะชนะก็แย่แล้ว อย่างนั้นอะ
Oh, light divine. What righteous fury!
แล้วไปตกใจหมดว่าจะมาดักตรงนี้
Bless your little heart. Retribution is at hand.
Keep an eye out for Red Dot Book.
แมวมันเดินช้าว้าไปดีกว่า
Somewhere.
โอ้วัดวัด
Brave.
โอ้พี่ได้ด้วยพี่ได้ด้วยขอพี่ได้ด้วย
Reclamation.
โอ้ เมื่อกี้ spam ignite เลยอะ สแปมโคตรอะบอกเลย ผมไปเล่นกับ กับคุณ ทีรอละ เกิน ไปเล่นกับคุณทีรอ
I stuck a leftover rat on page two thirty-seven.
เดี๋ยวดูก่อนว่า carry โคตรชอบอ่ะ บอกแล้ว carry ชอบแมวทุกคนอ่ะ ใครแม่งจะไปเกลียดแมวลงวะ ถามจริง carry เก่งๆมันต้องคู่กับแมวเว้ย ตับตัวอื่นไร้สาระไป
What righteous fury!
<laughs> แล้วพี่เจส่งสติ๊กเกอร์นี่มา
Get your own book!
โคตรฮอตจะบอกเลย
I've got a good feeling about this one, book.
แบบ อย่างเงี้ยใส่แมวอ่ะ
Bless your little heart.
กับแมวทั้ง carry อ่ะโหแต่แมวสุดจัดอ่ะ ที่ถ้าเกิดจบเกมได้นี่โอ้โหโคตรภูมิใจเลยนะเว้ย เชื่อว่าเอา main ตัวเองมาเล่นแล้วชนะ ถึงแม้โอกาสมันจะน้อยนิดก็เถอะ
Retribution is at hand.
แต่เอาจริงแมวไม่เหมาะกับพวกแบบ carry แบบว่าอย่างจิงอย่างเงี้ยจิง จิงอ่าแอดเรียวแอดเนี่ยไอ้พวกแบบซอยยิกๆอะ เหมาะมาก ลูเซียนอย่างเงี้ย แต่แต่ลูเซียนมันไม่มันไม่ขนาดนั้นไงแต่ถ้าเกิดนับจริงอะเหมาะเหมาะกับจิงกับแอดมากกว่า แมวอะ แล้วคือวิแกหยิบหยิบแอดมาแล้วหวานหมูจัดจัด
An enemy has been slain.
หมดทุกอย่างอะบอกเลย
Killing spree. Ally has been slain.
Glory be.
<laughs> ดูดู
Double kill. Killing spree.
ดูแอดซอยดิ
Better start praying.
รักเลยเอาไปหนึ่งหัวใจ ที่เปิดเปิดแมป โคตรซอยแล้วมึงพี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 ไอ้ยไม่ใช่พีเจเจเจ นี่นี่นี่เดี๋ยว มึงดูนี่มึงดูนี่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  นี่
Give me back something.
มึงดูนี่ดูนี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นชื่อมันปะเห็นชื่อมันไหมไอเจเห็นชื่อมันปะ มันดักตบผมแต่มันโดน carry ผมซอย
Your team has destroyed a turret.
มันโดน carry ผมซอย
Shut down.
carry กูว่าฟินแล้ว
Only light divine.
แพ้ชนะไม่สนแล้วตอนเนี้ย
Righteous fury!
carry ผมเอาเรื่องจัดอะ
I'll stick with you.
<laughs> ดู carry ซอยดิเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอมันโดอ่ะ แบบมันรูอ่ะไอ้เหี้ย
I won't lose you, Book. Not after losing Master.
แบบตัวพุนอ่ะมันโดอ่ะ เอาเอาจริงๆเราควรจะมาโซนโซนบาลอนนั่นแหละเอาจริง แต่ก็นั่นแหละ เราเป็นแค่แมวอะเป็นแค่ support อ่ะ ตำแหน่งด้อยๆแค่เอาไว้เติมทีมเฉย
Fight.
อุ้ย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 ดูเลือดดูเลือดเทดูเลือดเทเมื่อกี้เนี้ย
Enemy has been slain.
อู้ไอ้เหี้ยแค่ item ชิ้นนี้ชิ้นเดียวใส่เคนอ่ะไอ้เหี้ยเคนเลือดเต็มเลย เมื่อกี้ตัดเลือดเลยนะ
Glory be!
อันนี้คือกูไม่ได้เกาะเคนเลยด้วย
Heaven sent!
เมื่อกี้คือกูยัง กูยังไม่ได้เกาะเกาะเคนเลยอ่ะ โอ้ยถ้าไปเกาะเคนนี่หนักเลยนะเมื่อกี้เนี้ย เลือดเด้งบ้าเคนผม เต็ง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  อ้าวไอ้เหี้ยโมแต่โมแต่แอคไอ้สัตว์ เต็งเต็ง เต็งเต็งทีเต็ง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 ทีเต็งเต็ง ดักตบอะไรดักตบอะไรมันจบแล้วนาย มันชนะแล้วครับมันชนะแล้วครับนะ นะนายพี เอาไปเลยหนึ่ง เอาไปเลยหนึ่งหัวใจ แครี่ของผม วนอยู่อย่างนี้แหละกูไม่กูไม่ไปไหนหรอกวนอยู่อย่างนี้แหละ โอ้โหแล้ว carry ใครใครกูปะเนี่ย ก็ต้องเป็น carry อยู่แล้วปะวะโอ้โหเอ็ดบวกด้วยเป็นไง carry ผม ถูกจัดอะไอ้อยากให้ carry แต่ไม่ให้กูไอ้สัตว์งอนละ กูคนอัดเราแล้ว เฮ้ยอยู่กันก่อนอยู่อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนใจเย็นใจเย็นอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โห อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนใจเย็นนะ ปากโคตรโง่ โอ้โห ถ้าฝั่งมึงโง่แล้วฝั่งกูไม่ไม่มึนเลยเหรอ โอเค มา ฉลองในการที่ตบทางไอพีทางชนะเกม เดี๋ยวผมจะซื้อ Battle Pass นี้ แต่ก่อนอื่นเลยขอเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมาโอเคเปล่า ไปเข้าน้ำก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา <laughs> ชอบเฉยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาซื้อแมวโชว์ ว่าจะซื้อของ ไอ้นั่นด้วยอะไรวะของ อ่าเฟเกอร์แต่แม่งแพงเกินไม่เอาเอาเป็นพาร์ทเลยแหละ ไม่อยากตังค์ไม่มี เราพูด <laughs> เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ต้องซื้อเพื่อ Yuumi เลยอ่ะ เดี๋ยวนะแล้ว skin แมวนี่มันแยกกันเหรอหรืออะไรดูดิ อ๋อมันแยกกันแต่ละแต่งั้นก็เอา skin นี้อยู่ดีอ่ะ Yuumi ผม ผมมาแล้ว โอ้ได้กล่องด้วยได้กล่องด้วย ผมเติมซื้อเพื่อคุณเลย Yuumi อันนี้ไม่พออยู่แล้วไอ้เหี้ยตังค์ไม่มี อ้า อ้า เออเออเอออ้า อ้า โอ้กูแตกแล้ว อ้า ไปกินใหม่ Yuumi อ้า เหลืออะไรอ่ะ ไปกินใหม่ Yuumi เว้ย เอากูแตกแล้ว ครับกูแตก ขอบคุณครับไลออดขอบคุณมากครับไลออดที่ พา skin Yuumi เข้ามาในเกมครับ ตอนแรกผมจะไม่เติมแล้วแต่คุณเอา skin Yuumi ไหมผมขนาดเนี้ย ขอบคุณมากครับไลออด กูไปล้างตัวก่อนไอสัตว์กูเหนียวละ